สวัสดีครับวันนี้วันเสาร์ที่ สิบสี่ สิงหา วันนี้จะมาวิเคราะห์ TFEX นะครับ เอส ห้าสิบ ยู สองหนึ่ง วันนี้ TFEX นี้จะมีสามอันนะครับสาม time frame มี day มีวันแล้วก็ สองชั่วโมงก็สามสิบนาทีจริงๆผมใช้แค่สามสิบผมไม่ได้ใช้แต่นี้อธิบายเห็นคร่าวๆนะครับว่ามันเป็นยังไงอันนี้เราต้องมาดู time frame ใหญ่ก่อน week ต้องมาดูอะดูไม่ได้ต้องมาดูเซตห้าสิบแทน มาดูวันนะครับง่ายๆเลยนะ วิธีการ มีแค่สองประเด็นแค่นี้ มันอยู่ ราคาดูวันก่อนนะฮะมันอยู่มากกว่าหรือต่ำกว่า อี เอ็กซ์ พี ห้าสิบ อันนี้นะครับ หรือ หรือจริงๆ อาร์ เอส ไอ ก็เอาออกไปก็ได้หรืออืมถ้าลูกกันก็ได้ไม่เป็นไร ถ้า อาร์ เอส ไอ ก็ต่ำกว่ามากกว่าห้าสิบก็คือเส้นสวรรค์กับนรกเลยแค่นี้ เราก็มาดู time frame ใหญ่ก่อนดูณปัจจุบันนะครับ ถ้าณปัจจุบันต่ำอย่างเงี้ย เราก็มองลงมากกว่า แต่จะลงมันจะสุดหรือยังเราก็ต้องมาดู time frame เล็กไง เราเอาลองมาหนึ่งร้อยยี่สิบ เห็นไหมครับหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยมันลงเรื่อยๆลงมา ลงมาอีกไอ้นี่เหมือนจะยกขึ้นเห็นไหมต่ำสุดจะต่ำสุดก็จะยกแต่พอลงมาอีกต่ำอีกอันนี้ก็ยังยกขึ้นไปหน่อย แต่คราวนี้ลงมาต่ำอีกอันนี้ก็ ไม่ได้ยกขึ้น แต่ลองมาดูสามสิบนะครับ เนี่ยแล้วตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยครับอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบมันมากกว่า ห้าสิบละ คือหลักการ ถ้า time frame ใหญ่ค้ำอยู่ ค้ำหมายถึงว่ามันอยู่ใต้ เราเราเล่นทาง short นะฮะ เราจะไม่เล่นทางบวก นึกออกไหมครับ แต่ถ้าเราเอาแรกๆอย่างเงี้ยไอ้จุดเนี้ยโอเค short จะได้เยอะ แต่พอถึงเนี่ย มันเริ่มเห็นไหมมันเริ่มขอบเคลียร์แล้วเหมือนกับ ไอ้นี่ แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี slope เริ่มเริ่มชันน้อยลง อันนี้เหมือนมันมันจะเด้งขึ้นไม่ได้อันนี้ก็จะดูวันนะครับอีกทีหนึ่ง ถ้ามันเกินเก้าสองศูนย์เนี่ย มันอาจจะเคลียร์ทุกอย่างเลยนะ ถ้าเก้าสองศูนย์นะครับก็ตรงนี้ ก็แสดงว่าหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเนี่ย มันเป็นเริ่มจะเป็นขาขึ้นแล้วในหนึ่งร้อยยี่สิบนะแต่ในวันนะเก้าสองศูนย์ก็ยังเป็นขาลงอยู่เพราะมันยังอยู่ใต้ใต้กว่า ไม่ต้องขนาดเดียวกันนะมันเก้าสองศูนย์เนี่ย สามสิบมันก็คงขึ้นไปไกลแล้วแหละเนี่ยว่ามันทะลุได้ไหมก็เป็น bullish ในสามสิบเลยนะอันนี้ก็เป็นขาขึ้นเล็กๆอันนี้ก็ยังเป็น เขาเรียกอะไร sideway down อ่อนแรงนึกออกไหมครับ เราก็ใช้สาม สามอันประกอบกัน หรือคุณจะตัดสามสิบมาเลยก็ได้ก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นไร อันนี้จะเล่นก็ต่อเมื่อ อันนี้มากกว่าห้าสิบนะอันนี้เล่นสั้นๆนะครับ เนี่ย ดู หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ถ้ามันมากกว่า ห้าสิบ ปุ๊บ แล้ว อาร์ เอส ไอ มันจะมีช่องว่างให้ขึ้นไปได้ เราก็เล่นแค่อาจจะสั้นมาก สาม ห้า หก เจ็ด จุดอะไรเงี้ย ห้า จุด แต่ สาม จุดจะไปเล่นเลย ผมว่าเสียเวลา ได้เท่าไหร่ เวลาเล่นทีหนึ่งผมก็ว่า อืม ถ้า หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีมันเล่นได้เยอะนะ ถึง สิบห้า ยี่สิบ จุดเลยนะ ภายใน สองสาม วันเนี้ย มาให้ดูดูแล้วกัน เก้าสองศูนย์ ลงมาถึงเนี้ย เก้าแปดเก้าหก ก็ต้อง ยี่สิบ ยี่สิบแปด จุด แล้วพอ แปดเก้าหก ก็ขึ้นไป เก้าสองศูนย์ ใช่ไหม ก็ ยี่สิบหก จุด ภายในเวลา สาม วัน มันก็ ก็ได้อะ มันก็ไม่จำเป็นต้องไปเล่น time frame เล็กก็ได้แต่ time frame เรา เรา เราก็ดูเฉยๆว่า โอเค มันจะตันยัง หรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรามีสมมติว่า เราเปิดสัญญาใน หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่เราอยากจะเปิดสักสิบสัญญา เราเห็น time frame เล็ก เล็กเนี่ย มันเริ่ม ไม่ดีละ เราก็ปิดไปห้า เราเก็บไว้ห้าก็ได้ ในขณะที่ time frame ใหญ่ มันยังไม่ได้บอกให้ขาย อ่า โอเค มันก็ต้องใช้คู่กันอะไรเงี้ยฮะ แล้วคราวนี้ ถ้าขณะเดียวกัน ถ้าไอเนี้ย มันขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้นะ เหนือ เอ็กซ์ พี ห้าสิบ หรือ ไอ เอส ไอ มากกว่าศูนย์ในวันเนี่ย ไอตัวเนี้ยเราก็ต้องเล่นเล่น มองไปทาง long มากกว่า เราจะไม่ short แล้วนะ คือทุกอย่างจะต้อง ขึ้นอยู่กับ time frame ใหญ่เป็นคนกำหนด อ่า ณ ณ ปัจจุบันเนี่ยตอนนี้นะ ณ วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาเนี่ย อันนี้เป็นไง มันมากกว่า ถ้ามากกว่าเมื่อไหร่ ระบบเรา เราก็จะ ขึ้น เราก็จะเล่นนะ time frame เล็กก็จะเล่นขึ้นเท่านั้น เล่น long ไป เยอะ เพราะว่า long จะได้กินมากกว่า short เราจะไม่เล่น ถึงแม้ตรงนี้ก็เถอะ ตรงนี้เดี๋ยวผมขยายให้ดู เดี๋ยวสองอันนะตรงนี้นะ ในวันที่ อ่ะ ก็คือตรงนี้ นั่นไม่เห็นไหม สองเส้นนะครับ เราก็ยังไม่ short นะ เรื่องไหมครับ เพราะว่านี่มันสูง แต่ตรงนี้อาจจะ short ได้ เพราะว่า อ่า ลืมไป ไอซ์ไซมันสูงแล้ว แต่ ผมว่านะ เราไม่ควร เราควรถ้าจะมา short น่ะ ให้มันหลุด low นี้ไปก่อน เพราะเราไม่รู้ไง นี่มันมันสูงสุดยัง แต่ถ้ามันหลุด low นี้ เนี่ย ตรงนี้แท่งเนี่ยครับ แล้วหลุดหรือหรือ low อีกอันหนึ่งตรงนี้ เราก็ short ได้ อันนี้คือดูแท่งเทียนเพียวๆนะ ณ ตรงนี้ ณ เดียวกันในขณะที่เราตรงเนี้ย มันก็คือมันก็ต่ำกว่านี้ หรือเราจะมา short ตรงนี้ก็ได้ short ตรงนี้นะ ณ ตรงนี้นะครับ ณ เวลาเนี่ย สิบเจ็ด มิถุนา ไอเนี้ย เริ่มลงมาครั้งแรกที่ลงมาต่ำกว่า ห้าสิบ ใน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะ แต่ในขณะเดียวกัน ณ เวลาเดียวกัน ไอเนี้ยมันต่ำใน ในวันเนี่ย ไอซ์ไอมันต่ำกว่า ห้าสิบละ อันเนี้ยมันก็คือใช้คู่กัน นึกออกไหม นับตั้งแต่นั้นมา มันก็ยังไม่เคย ขึ้นไปอีกเลย คือถ้าปัจจุบันเราเน้น long นะครับ เอ้ย เน้น short ถึงแม้มันจะเกิด convergence เล็กๆ เกิดขึ้นได้วันจันทร์ผมว่า ถ้าไม่แย่อะไรมันก็อาจจะ เนี่ยมันเหมือนก็จะซื้อมันจะหมดแรงนั่นแหละขาลงนะ แล้วก็รอดูแต่ถ้ามันมันไม่เป็นอย่างที่เราคิด มันหลุดเนี่ย แปดเก้าห้าเนี่ยโอ้แย่เลยนะตัวใครตัวมันเลยนะ มันหลุดแล้วไปไหน เออมันต้องดูเดอะเซตแล้วกันอันนี้ดูไม่ได้เพราะว่า มัน เจ็ดสองห้าก็ปิด gap อาจจะปิด gap เนี่ยแปดแปดสองหกลงลงเป็นร้อยอะครับ คือตอนนั้นคงข่าวร้ายมาเต็มๆไม่รู้ข่าวร้ายเรื่องอะไรนะ ถ้ามันหลุดเราก็ต้องคัดนะครับเราไม่สนใจนะ TFEX เวลามันไหลไหลน่ากลัวมันทำให้คนมัน อืม เรียกเติมเงินไม่ทันนะก็อย่างเลยนะครับไม่ใช่ว่า คุณมีเงิน แสนสองแสนเงี้ยสองแสนแต่คุณไปเล่นสิบยี่สิบสัญญามันผมว่ามันเกินตัวไป ถ้าคุณมีนิดเดียวคุณก็เล่นวิธีคำนวณก็ไปลองไปดูเอาเองแล้วกันว่าเท่าไหร่ ไม่คือเล่นแรกๆก็เล่นสัญญาสองสัญญาลองดูก่อนเนี่ยเงินแสนหนึ่งผมก็สัญญาหนึ่งเอาอยู่นะสัญญาสองสัญญาสามสามเนี่ย ถ้าไม่เกิด อะไรจริงๆ panic หรือตรงข้ามอ่ะมัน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 น่าจะเอาเอาอยู่ แล้วเราก็ทนสามารถทนทนถือได้อืมไม่ใช่ว่าคุณมีอยู่แสนสองแสนแต่คุณมาเล่นทีหนึ่งยี่สิบโอ้เรียก overtrade ตายอย่างนั้น เวลามันมันลงมาผิดทางเนี่ยมัน มันไม่ทันนะ ก็ ก็อย่าก็คือหลักเกณฑ์ทำตามตัวใหญ่แล้วกันทำทำทำ frame ใหญ่ แต่ตอนเนี้ยมัน เนี่ยสังเกตนะฮะมันคือไอตอนที่มันลงมันแรกๆครั้งแรกเนี่ยมันก็ ก็มีรูมช่องว่างแต่ตอนนี้มันเป็น ในเนี้ยในวันเลยนะครับวันมันก็เหมือนจะเกิด divergence อีก convergence เล็กๆนะเห็นไหมลงมาต่ำมันก็ไม่ไม่ไป ไอ้นี่มัน อาร์ เอส ไอ มันก็ต่ำมันต่ำกว่านี้ไม่ได้แต่ราคามันก็ลงเรื่อยๆ แล้วร้อยยี่สิบทีก็ดูค่อนข้างจะชัดหน่อยแต่ก็ยังไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ แต่วันนี้ก็มีแนวโน้มว่ามันดีนะเก้าหนึ่งสาม อาทิตย์หน้าเนี่ยถ้าสมมติว่ามันเปิดกระโดดขึ้นไปนะครับ แล้วมันมันผ่านเนี่ยเก้าสองหนึ่งโอเคถือว่าดีนะแค่แค่ประมาณ เจ็ดแปด จุดนั่นเอง ก็หลายเปอร์เซ็นต์ก็เกือบ เกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะอืมประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าผ่านตรงนี้ไปผมว่า หรือถ้ามันเด้งขึ้นไปก็อาจจะไปปิดสัญญาตรงนี้ก็ได้เก้าสองหนึ่ง ก็รอดูมัน ว่ามันจะเอาอย่างไง อืมว่าในวันนะครับว่าในวันมันจะเอาอย่างไง ว่ามันจะขึ้นไปถึงนี่ไหม เกินห้าสิบไหม แล้วไอเนี่ยมันจะ แล้วมันจะขึ้นไปแตะนี่หรือเปล่าแตะ อี เอ็กซ์ พี ห้าสิบแต่จริงๆถ้า TFEX นะ ผมว่าเล่นสิบสามมา อี เอ็กซ์ พี สิบสามวันก็โอเคนะ แต่ก่อนผมใช้ สิบสาม วันแต่หลังๆเนี่ยผมก็ใช้ให้มันเหมือนกันทุกตัวไม่ว่าจะเป็นหุ้นเป็น บิตคอยน์เป็นทองนะเพราะขี้เกียจบางทีขี้เกียจไปปรับค่าให้มันจริงๆปรับค่ามันก็ไม่ยากหรอกเราก็ทำให้มันเคยเคยชินเนี่ยสิบสามผมก็จะมองเหมือนเป็นซิกแซกเนี่ยเห็นไหมลงมาเงี้ยครับใช้สิบสามวันมันจะมันจะเร็วกว่าแต่ error มันก็จะเยอะกว่า ก็ลองดูแล้วกันตอนนี้ยังเป็นขาลงอยู่นะแต่มันอาจจะขาลงใกล้ๆปลายแล้วมั้ง อืม ใกล้ๆแล้วนะแต่ก็ ก็มีข่าวไม่ดีก็ก็อาจจะร่วงได้อีกก็ระวังนะ stop loss ตรงนี้นะครับ แปดเก้าสี่ ประมาณแปดเก้าห้าเนี่ยครับ ถ้ามันทะลุตรงนี้ก็ดีมากเก้าสองสอง เก้าสองหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วถัดถัดถัดไปก็เก้าสี่ศูนย์ อันนี้ก็ยันก็ตีทำตี trend line ได้เหมือนกันนะฮะ เห็นไหม trend line มันเนี่ยมันเหมือนกับมัน ถ้าตีอย่างนี้นะเอาตรงๆเลยจุดยอดสองอันเนี่ยมันเหมือนกับมันมันจะเบรกขึ้นมาแล้วอ่ะ อืมตอนนี้ก็ short ก็ยังได้เปรียบแต่ก็ ไม่ควรมันก้ำกึ่งแล้วถ้ามันมัน break trend line แล้วจะลองผมก็ยังไม่ใช่เวลาแต่ถ้าคนมีสัญญาอยู่เนี่ยเปิดไปวันจันทร์กระโดด เก้าสองหนึ่งปิดเถอะ แล้วรอดูรอดูอีกที TFEX ไม่ต้องห่วงนะ ขายหมูผิดทางเป็นเรื่องธรรมชาตินะไม่ต้องกลัว มันไม่ใช่เรื่องทุกวันนะไม่ต้องห่วง อืมถ้าคุณจะเอาเร็วคุณก็ไปเอาสามสิบ เนี่ย สามสิบนาทีเนี่ยแต่สามสิบนาทีมันก็ มันก็ต้องแบบต้องเฝ้าหน้าจอไงไอ้พวกเนี้ยสองพวกเนี้ย day กับร้อยยี่สิบไม่จำเป็นต้องเฝ้าไง คุณซื้อไปเลย แล้วคุณก็ไปอย่างอื่นไม่ต้องดูหน้าจอก็ได้ถ้ามันผิดทางเรามีเงินมากพอก็ไม่เป็นไร เพราะ TFEX มันจะไม่เหมือนหุ้นนะหุ้นบางทีมันวิ่ง คัดเทรนเดียวเลยลงก็คือลงอย่างเดียวแต่ TFEX มันจะมีคน Open Short Open Long Stop อะไร Close Order เงี้ย Close Long Close Short เงี้ย มันก็มันก็เลยทำให้กราฟมันอ่ะไอ้เนี่ยสังเกตดูร้อยยี่สิบมันค่อนข้างจะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยมันก็มีโอกาสเสมอ อืม ก็เล่น TFEX ก็ระวังก็ยังก็ยังดีนะผมก็ ว่าควรจะเล่น TFEX เพราะว่าเอาไว้ against port ทำเวลาเรามีปตทมีอะไรเงี้ยเราไม่อยากขายเราก็มา short TFEX ก็ได้ แต่ก็ไม่ควรนะถ้าเล่น ดี ดับเบิลยู เนี่ยผมว่ามัน ไม่ค่อยดี ก็โอเคนะแนวต้านก็ถัดไปก็เก้าสองสี่อันนี้ อันนี้เก้าสองหนึ่งก่อนนะ ไม่ใช่เก้าสองสี่ถัดไปเก้าสอง เก้าสองเก้า ถัดไปก็เก้าสี่ศูนย์แต่คิดว่ายากนะระยะสั้น แต่ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องโควิดมากนะผมว่า คนก็ซึมซับข่าวสารมาขนาดนี้แล้วอืมผมว่ามันไม่มีอะไรเนี่ยนะกราฟ day มันก็ยึกยักอยู่ข้างล่างเนี่ยไอซ์ไซเหมือนก็จะพร้อมที่จะขึ้น ถ้ามันผ่านนี้ไปได้ก็ถือว่าสวยเลยนะ อืมโอเคคราวนี้แค่นี้แล้วกันนะครับ